สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ตีเกาะกลางน้ำรูปหัวใจครับ หลังจากตี เราได้อัปเดต กิจกรรมการ วางระบบน้ำนะฮะตีเกาะกลางน้ำรูปหัวใจ ให้ท่านผู้ชมที่ผมจำได้ก็ล่าสุดเราได้มีการอัปเดตในเรื่องของการ เตรียมส่งงานให้กับช่างเปานะฮะแล้วก็รอการติดตั้งเครื่องสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์แหมหนึ่งเครื่องหลังจากที่ผมได้ทดสอบ เครื่องสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ฟังปุ้นให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วนะฮะ แล้วก็ แหมหนึ่งเครื่องเรารอการติดตั้งซึ่งตอนนี้ครับช่างออดเปิ้นก็มาติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะฮะผมก็ได้ ทดสอบระบบน้ำฟังนี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ส่งงานให้กับช่างเปาเรียบร้อยนะฮะ ก็เท่ากับว่าทีมงานรักหนองเล็งซ้ายของเราครับ5ขุนพลครับ ไอ้สงัดนะฮะ บินเนก บินโนงนะฮะ ลุงบัตแล้วก็ ผู้ช่วยค้ำนะฮะเปิ้นก็ได้มา ช่วยวางระบบน้ำทำท่ออย่างเรียบร้อยละ แล้วก็ในวันที่ผม ทดสอบระบบน้ำวันแรกหลังจากที่เครื่องที่2ได้ติดตั้งไปนะฮะก็มีข้อผิดพลาดอยู่1จุด นั่นก็คือจุดนี้ครับ พอดีว่า ต่อที่ต่อกาวไว้มันหลุดแล้วก็น้ำ รั่ว พุดขึ้นมาบนดินก็ได้ให้ทีมงาน รักหนองเล็งทรายมาแก้ไขให้เรียบร้อยตันส่งงานให้ช่างเปาพอดีครับ วันนั้นช่างเปามา ค่ำน้อยก็เลยบ่ได้อัปเดตใน จังหวะในการส่งงาน ซึ่งวันนี้ผมก็ มาทดสอบระบบน้ำแหมหนึ่งครั้งนะฮะหลังจากที่เขาต่อกาวแล้วก็ฝังดินไปเรียบร้อยแล้วนะก็เลยป้าท่านผู้ชมมาอัปเดตกันหน่อยอันนี้ก็เป็นโรงเรือนครับเป็นแคมป์ตีใจสำหรับการทำงานของหมู่เฮานะตอนนี้ก็มุงหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ทาง กรมชลประทานฮะช่างเปาก็อนุญาตให้ผมใจเป็นโรงเรือนเพาะชำในอนาคตครับ ในอนาคตเขาจะมีโรงเรือนเพาะชำเอาไว้เพาะต้นไม้ดอกไม้กันตัดนี้นะฮะก็อัน คอยติดตามกันต่อไปว่าโครงการโรงเรือนเพาะชำของเขาจะเป็นจะได้พ่องนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับ ตัดหญ้าตะกี้นี่ครับ พิรวัตรนะฮะ ได้มาเป็น ทีมงานแห่งหนึ่งคนในการ ตัดหญ้าวางระบบต่อน้ำ ปีกย่อยนะฮะจากต่อเมนเข้าไปหาต้นไม้ วันนี้ภารกิจของเราคือต้องวางต่อน้ำให้เข้าถึงต้นไม้ทุกต้นนะฮะ ใจเวลากี่วันนั้นผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ทีมงานแห่งหนึ่งคนนะฮะน้องหนึ่งนะฮะนี่ครับเสมียนของเขา วันนี้ทีมงานเขามี3คนครับ จอบหลักๆปิดไปแล้ว5ทีม ยอดขุนพลของหนองเล็งซ้ายก็จบงานไปแล้วรอรับตังค์อย่างเดียวน้องหนึ่งเนาะ <laughs> นี่ครับ มาละตัดเนี่ย เตรียมวางต่อเมน <laughs> เห็นได้ตัดเนี้ย เรียบร้อยยัง ได้รู้ได้ทางแล้วเนาะ นี่ครับขอแนะนำครับ วิลวัฒน์นะครับนี่ แถมหนึ่งทีมงานของทีมงานรักหนองเล็งซ้ายจะดึงเข้ามาเป็นมูรักหนองเล็งซ้ายก็เปิ้ลละ <laughs> ช่วงนี้ต้องใจฝีมือในการทำงานของปิลวัฒน์มาช่วยงานหลวงพ่อชำสักน้อยนะครับก็อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปว่าหมูเฮาจะเนี่ยได้ดีขนาดไหน เอาไว้ พี่น้องจ้าแม่ใจเฮาจะได้มาชมฝีมือแล้วเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตป้าท่านผู้ชมมาดูระบบน้ำที่เขา ติดตั้งเสร็จแล้วครับตอนนี้ครับก๊อกน้ำของเขาครับมาถึงปลายทางสำหรับเส้นนี้นะ เนี่ยสามารถเปิดน้ำใจได้เลย ต่อไปนี่ ปลูกดอกไม้เพาะกล้าไม้เอาใจน้ำจากตัดนี้ได้เลยครับ นี่คือปลายทางมันละ เดี๋ยวผมขออนุญาตป้าท่านผู้ชม ไปสำรวจเส้น น้ำตีอัน ส่งมาถึงจุดนี้ก่อนนะฮะ อันนี้เขาต่อเตรียมไว้สำหรับการต่อก๊อกหรือสายยางไว้หดน้ำ ก้าไม้ นะฮะ ในเมื่อเขามีพื้นที่แล้วมีระบบน้ำแล้วการใจประโยชน์ ต่อไปก็คือเขาจะต้อง เนี่ยคือมันเป็นประโยชน์สูงสุดนะเพราะว่าเกาะกลางน้ำรูปหัวใจแห่งนี้นะครับก็เป้าหมายของเขาคือพุทธอุทยาน ประจำจังหวัดพะเยานะฮะซึ่งตอนนี้อาจารย์เจริญมาบุตรเปิ้นก็ออกแบบทำ พระเจ้าทองทิพย์นาคปก ไว้ประดิษฐานไว้ตัดนี้ อย่างสวยงามเรียบร้อยแล้ว ในอนาคตจะมี องค์ใหญ่แห่งหนึ่งองค์นะ แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นนี่เขาต้องมีการปรับภูมิทัศน์ สวยงามกัน ครับและนี่ก็คือระบบน้ำที่เขาพยายามจะทำอยู่ครับนี่ฮะ นี่ครับเขาจะใจวิธี ใจก๊อกน้ำ เปิดคล้ายๆกับระบบน้ำหยดครับเพียงแต่ว่าเขาใจวาล์วเอา อย่างจุดนี้ครับ เขาก็จะเบาน้ำหน่อย นี่ครับภารกิจผมกับอันพิรวัตรก็จะเป็นการต่อสายยางนี่เข้าหาต้นไม้ และนี่คือจุดที่เขาต่อมาจากสายเมนลักนะครับ อันนี้ทีมงานของ มูปิเนก ก็ได้ทำไว้ล่วงหน้าก่อนละเป็นตัวอย่าง ส่วนจุดนี้เขายังแบบมีตัววาล์วแต่เดี๋ยวเขาจะต้องมีการใส่วาล์วอย่างตัวตะกี้นะฮะ ก็เพื่อจะนี่ฮะ จำปริมาณน้ำ น้อยลงน้อยนะฮะ ตอนนี้มันอาจจะโจกหนักไปหน่อย เพราะว่าน้ำที่สูบมาช่วงบ่ายๆแดดแรงมากนะครับ นี่ครับ ก๊อกสามารถใจได้ครับโหดันได้แห้งเหมือนกันนะฮะ ออกมาหน่อย อันนี้ผมเปิดทดสอบระบบน้ำนะฮะ ต้นไม้นี่นะครับใบเขียวนะฮะถ้ามันได้น้ำมันจะใบเขียวครับต้นไหนบ่ได้น้ำนี่มันจะเริ่มแห้ง สำหรับเส้นนี้นี่จะเป็นปลายทางของเส้นกลางนะครับมันโอ้ยาวมากเพราะฉะนั้น ปัญหาตรงจุดนี้เดี๋ยวคงต้องมาแก้กันครับว่าเนี่ยจะได้ขึ้นหน้ามาถึงปลายต่อนะฮะ นี่ครับ ใช้ได้ดีนะฮะอันนี้ถือว่ามาเทสระบบน้ำให้ช่างเปาได้ดู แบบละเอียดแหมกำนะเพราะว่านั่นมาแป๊บเดียวนะฮะช่างเปามาแป๊บเดียวก็มาตรวจดูก็พออกพอใจอยู่กับการทำงานของทีมงานหนองเล็งแซว โอ้โหนี่ฮะพุ่งกระฉูดนะครับนี่ฮะแรงมากนะฮะ นี่ ส่วนบริเวณนี้อย่างที่ผมได้อัปเดตไว้นะฮะในอนาคตก็จะเป็นแปลงปลูกดอกไม้กับอันสนามหญ้า และอาจจะมีการทำซุ้ม ซุ้มดอกไม้ซุ้ม ก้าไม้ที่เขาจะเพาะแล้วก็เอามาจัดเลี้ยงให้สวยงาม ก็ถือว่า มีพื้นที่ที่จะใจดีไซน์เป็น แลนด์มาร์คแห่งจุดหนึ่งของอำเภอแม่ใจ นอกเหนือเขาจะมี พระเจ้าทองทิพย์นาคปรกประดิษฐานไว้แล้วนะแล้วก็ตอนนี้มีดอกนี่ฮะ ทองอุไรนะออกเหลืองอารามเลยนะฮะ อยู่รอบเกาะ ในอนาคตก็อาจจะมีดอกไม้สีสันสวยงาม ประดับประดาไว้บริเวณนี้ให้พ่อแม่พี่น้องได้มาพักผ่อนหย่อนใจกันนะ นี่ครับโอ้โหน้ำพุ่งแรงมากนะฮะ ส่วน บริเวณที่เขาขุดเป็น โคกหนองนามินิตรงนี้นะฮะก็จะมีห้องน้ำนี่ครับ ร่องน้ำไว้ขุดลึกไว้ เดี๋ยวแหมน้อยเขาจะมีกระถางดอกไม้ที่เป็นไม้น้ำลงไปอยู่ในห้องนี้นะฮะ ที่ผมเล็งไว้น่าจะเป็นดอกป้าน ดอกบัวแดงนะฮะ ก็อาจจะมีการเอาต่อปลูก ดอกบัวไว้ในห้องแล้วก็ ในอนาคตหน้าฝนตัดบริเวณนี้จะเป็นตีรองรับ ระบายน้ำจากในเกาะกลางน้ำมารวมกันตัดนี้มันก็จะท่วมเป็นแอ่งน้ำเล็กๆที่มีดอกบัวแดงไว้ให้ ประดับให้ความสวยงามนะ นี่ฮะ ถ้าหน้าแล้ง น้ำแห้งมาเขาก็มีน้ำจาก หนองเล็งทรายเอาไว้เติมหล่อเลี้ยงดอกบัวเขา นี่ครับก็ถือว่าเป็นแห่งหนึ่ง กิจกรรมที่ทาง กรมชลประทานทางช่างเปาอนุญาตให้ G-Folk ได้ ลองทำดูนะฮะอันนี้เป็นการขออนุญาตช่างเปาว่าต่อยอดจากการมีระบบน้ำ เนี่ยคืองามๆนะท่านนายอำเภอนายพิรัตน์จันทิมาก็กำชับให้ช่างเปาครับ บอกว่าทำแล้วต้องทำให้สวยงามนะ ต้องให้มันงามต้อยนะฮะ นี่ครับโอ้แรงมากครับนี่ เพราะฉะนั้น ต้องออกมางามแน่นอนฮะ G-Folk ก็ดีไซน์ให้เต็มที่ครับผม ก็ได้รับ การเป็นพี่เลี้ยงจากช่างเปานะฮะ เป็นที่ปรึกษาและก็ให้คำแนะนำ อย่างเงี้ยได้เหมือนได้นี่เขาก็ปรึกษากันตลอดนะครับ ตอนนี้ครับเรามาดูแหมเส้นหนึ่ง เส้นกลางนะฮะ เส้นซ้ายมือบ่มีปัญหาครับวันนั้นผมเช็คละ มาดู เส้นนี้จะเป็นจะได้พ่องนะฮะ โอ้นี่ครับโอ้พุ่งแรงครับ จุดนี้พุ่งแรง นี่ตอนนี้ผมก็เปิดน้ำไม่เต็มแล้ว นี่ โอ้ ความแรงของมันอยู่ นี่ฮะ โอ้ นี่ครับ เส้นนี้แห้งอยู่ครับ เดี๋ยวเราต้องมีการ ปิดวาล์วบังคับ นี่ฮะในการบังคับความแรงของน้ำในการเปิดน้ำนะก็จะมีระบบของวาล์ว ปิดเปิดเพื่อบังคับให้ กระแสน้ำออกนักออกน้อยขึ้นอยู่กับตัวนี้เลยครับ นี่ นี่ครับ ถ้าเราต้องการให้มันออกก่อยๆออกน้อยๆกับปิดวาล์วเอา ไอเดียนี้ครับช่างเปา นำเสนอให้ ทำนะครับแทนการใจ ระบบ หยดน้ำ ระบบหยดน้ำมันจะมีข้อเสียคือ มันจะมีตะกอน ของน้ำในหนองอุดตันบ่อยนะเพราะฉะนั้น นี่ฮะ การแก้ปัญหาก็คือการใช้วาล์วปิดเปิดบังคับน้ำหนักเอา โอเคครับ นี่ก็ ถือว่า มาเช็ค ให้ช่างเปาได้หันละเอียดแหมกำว่า ท่อยาง นี่ฮะ จุดที่เขา ใจหดน้ำ ต้นไม้ก็ถือว่า มีความดันแรงน้ำ ใจได้เลยครับ นี่ฮะ นี่ แต่ต้นไม้ผมบอกไว้ก่อนบางต้นมันกับบัตัน ได้ดูแลดีครับมันตายไปเหี่ยก่อนก็เดี๋ยวบ่มีปัญหาครับเรื่องต้นไม้ตายนี่เดี๋ยว จะมีการปลูกซ่อม ก็ต้องมาดูว่ามีต้นอะไรอย่างตายไปของนะแล้วก็ต้องมา ซ่อมกันจะได้ ระบบน้ำเขาก็ถือว่า จัดให้เรียบร้อยนะฮะ เส้นนี้มาบัถึง ก็ต้องไปเช็คกัน ต้องปิดวาล์วดังเพ่ครับ นี่ นี่ครับก็ถือว่ามาอัปเดตให้ท่านผู้ชมที่ติดตามการทำงานของ G-Folk ได้ หูได้หันได้รับทราบไปพร้อมๆกันว่าตอนนี้ระบบน้ำในการรดน้ำต้นไม้ในหนองเล็งทรายเฮากระจายทั่ว บริเวณเกาะกลางน้ำรูปหัวใจแล้ว ในอนาคต จะปลูกต้นไม้หรือดอกไม้ก็บ่มีปัญหาเรื่องน้ำแน่นอนครับเฮามีเครื่องสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์2ตัวนะฮะ แล้วก็มี ตัวเดิมของมันแถมตัวหนึ่งเฮาก็ยังใช้ประโยชน์จากตัวนั้นได้อยู่ ก็ถ้าจะได้ก็อย่าลืมคอยเป็นกำลังใจให้กับการทำงานของกรมชลประทานทีมงาน G-Folk รักหนองเล็งทรายแล้วก็ติดตามให้กำลังใจการทำงานของ G-Folk ตัวสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ